แอปยืมเงินได้จริง 2022 ล่าสุดนะครับ มีแอปธนาคารไทยพาณิชย์นะครับมีบริการยืมเงินด่วนถูกกฎหมายสำหรับคนที่ต้องการเงินด่วนโอนเข้าบัญชีด้วยนะครับ โดยล่าสุด SCB ได้มีบริการยืมเงินอัพยืมเงินออนไลน์ได้เงินจริงนะครับอนุมัติ ภายใน 5 นาทีนะครับ และสามารถ เพิ่มวงเงินในการยืมได้หากใครต้องการยืมแค่ 1,000 บาทนะครับก็สามารถ ยืมเงินได้จริงนะครับ เช็คเงื่อนไข ก่อนสมัครกันเลยนะครับ นี่นะครับวิธีการสมัคร ไม่มีเครดิตก็ยืมได้นะครับวงเงินเริ่มต้นขั้นต่ำ 1,000 บาท ผ่อนยาวได้ 12 เดือนนะครับจ่ายดอกเดือนละ 21 บาท นี่นะครับ คำนวณจากอัตราดอกเบี้ย 25% ต่อปีนะครับ นี่ <coughs> จ่ายคืนตรงนะครับ สำหรับเอกสารนะครับนี่มีเอกสารก็มีสลิปเงินเดือนหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ สำเนาทะเบียนรถนะครับหรืออย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ วงเงินที่เหลือจาก การชำระคืนก็ยืมต่อได้นะครับเมื่อชำระคืนในแต่ละเดือน แล้วเงินส่วนนี้สามารถยืมมาต่อได้อีกเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับคุณสมบัติ ต้องเป็นคนไทยนะครับอายุ 20-65 ปีนะครับไม่มีประวัติผิดนัดชำระหนี้หรือเป็นหนี้เสีย มีบัญชีเงินฝาก SCB ที่ผูกกับ SCB นะครับก็คือต้องเดินบัญชีของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ นี่นะครับ วิธีสมัครก็ เปิดแอป SCB เลยนะครับจากนั้นเลือกเมนู สมัครสินเชื่อและบัตรเครดิตนะครับ 2. เลือกเมนู บริการยืมเงินอัพนะครับ 3. สมัคร ยืมเงินกดสมัครเลยเพื่อเริ่มสมัครนะครับ อัตราดอกเบี้ยนี่ 25% ต่อปีนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยเป็นลูกค้า SCB สมัครได้หรือไม่นั้นหากไม่มีบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์สามารถทำได้นะครับโดยการเปิดบัญชีออมทรัพย์ ธนาคารไทยพาณิชย์ได้โดยไม่ต้องไปสาขาที่ธนาคารนะครับเพียงมีแอป SCB Easy แต่ต้องไปยืนยันตัวตนที่ 7-Eleven สาขาที่ ใกล้บ้านคุณใกล้บ้านท่านนะครับ นี่นะครับใหม่ล่าสุดเลยนะครับ นี่เป็นของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจก็เข้าไปที่แอปธนาคารไทยพาณิชย์ได้เลย นะครับเป็นสินเชื่อ ยืมเงินด่วน 1,000 บาทนะครับ ของธนาคารไทยพาณิชย์ นี่นะครับ ไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมี อันนี้นะครับ แต่ <coughs> ต้องเช็คเครดิตบูโรก่อนนะครับ ถ้าเป็นหนี้เสียของ ธนาคารหรือว่า <coughs> ติดเครดิตบูโรไม่ได้นะครับ สำหรับสินเชื่อนี้ นี่ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ